กรหยกแดงเพชรใหม่น้ำเงิน มี การเกือบจะได้รับไปแล้วในยกที่หนึ่งลองมาดูยกที่สอง ดูว่าใครจะพลาดก่อน เพชรใหม่ขยิบเข้ามา มังกรหยกสกัดด้วยแข้งขวาก่อน เจอซ้ายของเพชรใหม่ มีความมุ่งมั่นทั้งคู่ ซ้ายของมังกรหยก ขวาซ้ายเอาแล้วครับ เพชรใหม่ยังขยิบเข้าหา ซ้ายของ เพชรใหม่ ยังไม่เข้าเป้า นะครับอย่ากระพริบตา ซ้ายพับนอก เพชรใหม่ต่อยซ้ายนะครับไม่โดนเจอแข้งซ้ายของมังกรหยกซ้ายของเพชรใหม่ขึ้นขวา เอาครับใครจะพลาดก่อน โบกซ้ายคนละที ยังไม่ฝ่ายขยิบเข้าหา ขวาแย่น้ำไปก่อน เจอแข้งซ้ายของมังกรหยก โดนเขี่ยนิดนึงนะครับ ยังขยิบเข้าหาเพชรใหม่ มังกรหยกก็ขวาสกัดแย่ๆไว้ก่อน ซ้ายของ มังกรหยก ซ้ายทีนึง เพชรใหม่ไม่สนยังขยิบเข้าหา ซ้ายของมังกรหยก ยังติดบังอยู่นะครับยังไม่เข้าเป้า เพชรใหม่ยังเดินเข้าหาอยู่เจอแข้งซ้ายติดการ์ดอยู่ เอาขวาหน้าของเพชรใหม่ เพชรใหม่ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอยู่ ครับ ดูว่าซ้ายของเพชรใหม่ เจอแข้งซ้ายของมังกรหยกว่ายังไง ถอยแล้วหกล้มครับเพชรใหม่ ยังเดินเข้าหา ขวานำไปก่อนเจอซ้ายของมังกรหยก ประกบในนะครับเพชรใหม่ ผลักออกมา ไม่เล่นเลยด้วยนะครับคอยสกัดการบุกของเพชรใหม่ไว้ หมดยกที่สอง